สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้อยู่กับ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า G เกียร์ออโต้นะ ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม นะครับ เป็นสีขาวเนียนนวลมาก แล้วก็เอาล้อแม็กไปเลย หนึ่งชุดนะสำหรับคันนี้แล้วก็มาดูกันเลยนะ ไฟหน้าเนี่ยใส่กิ้งสปอร์ตมาก ไม่มีอะไรตายด้านในนะ ไม่มีแมลงตายไม่ต้องขัดอีกแล้วนะ ฝาครอบไฟสปอตไลท์เนี่ยพลาสติกสีดำอยู่ครบ ด้านนี้ก็เหมือนกันฮะ ข้างล่างเนี่ยอยู่ครบ สีดำอยู่ครบ อยู่ครบ อยู่ครบหมดเลยนะ แล้วก็พลาสติกอีกด้านหนึ่งอ่ะ สีดำไม่มีแตกหักอยู่ครบ กระจังหน้าโครเมียมเนี่ยเงาวิ้งเลยนะ รอยขีดข่วนไม่มีเลย ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใส่กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีลายตายด้านใน แล้วก็ไม่ต้องขัดอีกแล้วนะ เขาใส่เดิมๆแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยถูกเปลี่ยนเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยทั้งสี่อันเนี่ยผมเช็คแล้ว คือสภาพใหม่มาก รอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยสักนิดเดียว ล้อแม็ก โอเค แล้วก็มาถึงจุดสำคัญก็คือกระจกมองข้างเนี่ย ตรงเนี้ยรอยขีดข่วนรอยเบียดอะไรไม่มีเลย กระจกไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงา คือไปล้างแล้วเห็นไม่มีแตกแน่นอนนะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยดูเป็นคนเนี้ยบนะครับ สังเกตจากการติดอะไรตรงนี้นะฮะ ที่เขาเชื่อกันว่ามันจะกันเสียงเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็โครเมียมตรงเนี้ยเงามากนะครับ ปกติผมเจอรถที่ใส่อันเนี้ย บางคันเนี่ยเหมือนเจอรอยนิ้วมือเต็มเลย จนเขาไม่ใส่ไม่เงา อันนี้ยังเงาอยู่นะครับ ลูกค้าติดมาเอง ประตูเนี่ยยังยังกรึบอยู่เลยนะ ประตูยังแน่นอยู่ ด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งนะฮะ รอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลย ปกติมันจะต้องมีแบบว่า เอ้ย แบบว่าต้องเอาไปขัดเพิ่ม อันนี้ไม่ต้องขัด รถคันนี้ซื้อมาเสร็จเนี่ย ล้าง แล้วก็จอดขายเลย แล้วก็เช็ดความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนิดหน่อยนะ ช่องไฟนี้ตรงเป๊ะเลย ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสไม่มีแมลงตายด้านในไม่มีโคมแตกหักเลย ตัว G ยังอยู่โลโก้ Toyota Vios อะไรอยู่ครบ โครเมียมตรงนี้เป๊ะเลย ไฟท้ายนี่ ไฟท้ายนี่ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลย ด้านล่าง ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลย แล้วก็มีกล้องมองหลังแถมมาให้แล้วนะ ข้างในจอหรูหรามาก เดี๋ยวพาไปดู โอเคครับ ช่องไฟอะไรต่างๆเนี่ย ข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่เคยแกะออกมาทำอะไรเลยนะ กิฟมาก เป๊ะเลย ไฟด้านนี้ก็เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเปิดถังน้ำมันนะฮะ อันนี้ลูกค้าติดเพิ่มมา ยังเงาอยู่เลยนะ รักษารถมากนะครับ โอเค แล้วก็ด้านนี้ก็เงาเหมือนกัน ตรงนี้ติดพร้อมเรียบร้อยแล้ว อันนี้สี่ด้านไม่มีแตกหักเลย detail อะไรต่างๆรอบคันเนี่ย ตรงนี้ยังอยู่ครบอยู่เป๊ะอยู่เลยรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาเลย นะคันนี้รับประกันให้นะครับ เคกริบมากนะ โครเมียมอะไรยังอยู่เป๊ะอยู่ แล้วก็ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่เคยถูกเบียดไม่มีแตกลายงา นะฮะโอเคใช้ได้ detail อะไรครบ detail ครบโอเคเลยนะ เยี่ยมเดี๋ยวไปดูภายในกัน สำหรับภายในนะครับก็ ที่ผมจะบอกก็คือมีจอให้นะตรงนี้ เป็นจอถอยหลังนะครับแล้วก็เป็น Navigator ด้วยนะคอนโซลหน้าเนี่ยสวยมาก คอนโซลหน้าเนี่ยยังไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีแตกหัก ไม่มีโทรมเลยภายในสะอาด คอนโซลหน้าสะอาดตรงนี้สะอาดช่องแอร์เนี่ยให้ดูสามช่องก่อนเป๊ะเลยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียว อันนี้นะที่ใส่แก้วนะ สภาพยังใหม่กิฟ ตรงนี้ก็เหมือนกัน สภาพดีนะมีบุ๊กให้นะ โอเคสะอาดสะอาดสะอาด โอเคครับ แอร์เนี่ยถ้าเป็น City อ่ะจะเป็นพวกระบบดิจิตอลแต่อันนี้ยังธรรมดาอยู่ นะครับโซนแอร์อะไรเนี่ย รอยถลอกรอยเลื่อนอะไรไม่มีเลย นะไม่มีถลอกเลยสักนิดเดียวนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะซึ่งก็อาจจะธรรมดาสำหรับยุคนี้ไปแล้ว แล้วก็นี่อันนี้ครับ ที่จุดบุหรี่เนี่ย นะฮะฝาเกลียวตรงนี้ยังอยู่ครบนะไม่ใช่แบบว่าดึงออกมาอันนี้เปิดแง้มออกมาอย่างตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือเขาติดเพิ่มมานะตรงนี้เขาติดเพิ่มมาไม่ใช่ของเดิม
นี่คือ sub box นะอยู่ข้างล่างนี้ นะแล้วก็คุณสามารถจะปรับตรงนี้ได้ คุณสามารถปรับได้
มาพบเป็นแม่ชมดูโอยอดพระทูส่งคำขอ
เพิ่มเสียงเบสครับเพิ่มเสียงเบส ปรับตรงนี้ได้ครับ
มา
ก็สำหรับคันนี้เนี่ยคุณได้ของแถมเยอะมากเลยนะผมบอกเลย
มาขอเป็นเพื่อน ตอบรับ
โซนตรงนี้นี่ไม่มีแตกหัก อันนี้ detail อะไรตรงนี้ยังอยู่ครบหนังอะไรตรงนี้ยังสภาพดีอยู่หัวเกียร์สภาพดีสะอาด ตรงนี้เนี่ยสะอาดมากคราบอะไรไม่มีเลยเหมือนรถใหม่เลยข้างในพลาสติกปกติจะต้องหายขาดหรือมีตำหนิไม่มี ตัวอักษรอะไรต่างๆอยู่ครบเป๊ะหมดเลยแล้วก็เบรกมือ เบรกมือเนี่ย สภาพดี สภาพสะอาดหนังตรงนี้ไม่มีขาดอาจจะมีรอยยับบ้างแต่ไม่มีขาด นะจับมายังไม่ติดมือเลยเบรกมือนะ แล้วก็นี่หน้าจอที่ผมบอกนะฮะ หน้าจอ อันนี้ก็เป็นพวก Navigator อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆมีวิทยุ ยังใช้ได้อยู่ครับสำหรับ ใครที่กำลังจะหารถเนี่ยไว้ใช้งานเนี่ย ก็ นะฮะก็ คือคนมันไม่เท่ไงมันจะเลือกเพลงเท่ๆแต่ดวงมันไม่ได้ไง สำหรับใครที่ สนใจรถแบบนี้นะก็มาเอากันเลย แล้วใครที่มีรถอยากจะแลกเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยผมเริ่มหารถใหม่มาเนี่ยจะไม่เอารถเก่าของผมยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังมีรถเก่ามาแซมเหมือนเดิมต่อให้มีน้อยลงกว่าเดิม ก็ยังต้องมีเพราะว่ามันคืออะไรรู้ป่ะมันคือชีวิตมันคือวิถีมันคือวัฒนธรรมของดีพนรัตน์ไปแล้วมันหลุดออกไม่ได้หรอกมันเหมือนเซ็นสัญญาเลือดไปแล้วเข้าใจป่ะ คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปมันจะไม่หายโอเคจอเนี่ยไม่มีแตกหัก ไม่มีรอยขนแมวนะรักษาดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ มีกล้องหลังนะมีกล้องหลัง โอเค ก็ประมาณนี้ นะฮะ โอเคครับ แล้วก็นี่ เปิดมา กระจก ข้างในไม่มีแตกหักฝาพลาสติกเนี่ยยังอยู่ครบ นะไม่มีแตกหักเลย สภาพดีสภาพสะอาด ไฟติดหมด กระจกตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะ ที่สำคัญเนี่ย อันนี้เป็นไม่ใช่มาจากโรงงานของเขานะครับก็คือไม่รุ่นนี้จะไม่จะไม่ได้มีหนังสไตล์แบบนี้ลูกค้าเนี่ยเขาจัดมาเองทั้งหน้าหลังเลยผมรู้สึกเคารพและยอมรับมากนะว่าเขาเนี่ยถึงเขาจะเป็นคนแต่งรถแต่เขาพยายามรักษามากคือนั่งรถคันนี้แล้วรู้สึกอยากขับกลับบ้านนะ อันเนี้ยเป็นที่ลูกค้าเนี่ยเอามาหุ้มใหม่เองนะครับจะมีตำหนิตรงนี้เป็นรอยขาด ตำหนิอยู่ตรงนี้นอกนั้นไม่มีเลยทรงเบาะยังดีอยู่ตรงอื่นไม่มีขาดเลยเชิงบันไดสภาพดีแล้วก็แผงประตูเนี่ยสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเนี่ยไม่เคยลงน้ำยาสีดำเลยสักนิดเดียว นะ หนังอะไรเนี่ยตรงสีเทาเนี่ยปกติจะต้องเจอคราบน้ำนะนุชอันนี้ไม่มีเลยรอยขนแมวไม่มีมือจับประตูโครเมียมเนี่ยสวยอย่างกับป้ายแดงเลยสะอาดด้วยเงามากเงาวิ้งเลย นะแล้วก็สีเทาๆช่องใส่เหรียญแล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้าอะไรเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วน ลำโพงด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักเลยช่องใส่แก้วอะไรสะอาดหมดนะตำหนิเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตรงรอยขีดนิดๆตรงนี้ตรงนี้รอยขีดตรงนั้นแหละคือตำหนินอกนั้น perfect เยี่ยมโอเคเดี๋ยวเราไปข้างหลังกัน เบาะด้านหลังสภาพดี ไม่มีรอยขาดไม่มีตำหนิเลยที่ใส่แก้วน้ำสภาพดีสะอาด รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ แล้วก็ตรงแผงประตูด้านนี้ดูดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยรอยขีดข่วนไม่มีมือจับโครเมียมอะไรไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็เอ่อช่องด้านล่างเนี่ยช่องใส่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบหมดเลยนะ ปุ่มกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกติ เว้นมาโซนด้านล่างเนี่ย ลำโพงอะไรไม่มีแตกหักเลยเออลำโพงไม่มีแตกหักแล้วก็เชิงบันไดเนี่ยสภาพดีมาก นะฮะสะอาดมากโอเคเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กัน มาที่แผงประตูแผงประตูตรงนี้สะอาดกิฟ นะฮะ ลูกเล่นสมัยเนี้ยเป็นการเย็บอย่างเงี้ยผมชอบนะทำให้รถดูหรูหราขึ้นนะลูกเล่นแบบเนี้ย โอเคมือจับประตูโครเมียมไม่มีลอกเห็นเนื้อใน นะฮะแล้วก็โซนตรงนี้สะอาดสะอาดริ้วรอยอะไรไม่มีสะอาดที่ใส่เหรียญอะไรสภาพดีสีเทาตรงนี้สะอาดใหม่ แล้วก็กระจกไฟฟ้าอยู่ครบไม่มีแตกหักโซนตรงนี้สะอาดลำโพงไม่มีทะลุ แล้วก็เชิงบันไดเนี่ยพลาสติกอะไรสะอาดหมด แล้วก็เบาะเหมือนกันเบาะก็สภาพดีไม่มีขาดเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูข้างหลังหน่อย รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบทั้งสองด้าน แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยรอยขีดข่วนความสึกหรอไม่มีเลยดูจากสภาพนี่แทบจะไม่เคยชนเลยสักนิดเดียวหมายถึงว่ากระเป๋าเดินทางนะ แล้วก็อันนี้ผมชอบมาก อ่าอันนี้สภาพดีมากเป็นไม้เดิมๆของเขา นะครับยางอะไหล่แม่แรงอะไรมีให้หมดนะไม่ต้องกลัวโฟมก็เป็นโฟมเดิมๆของเขาเลยรอยอาร์คยังอยู่ครบ พลาสติกเนี่ยริ้วรอยอะไรไม่มีเลย คุณรักษารถมากนะคุณรู้ไหมถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอกัน ใช้ได้ ใช้ได้เลย คุณมีเกียรติมากนะ ถ้าคุณได้ดูผมอยู่เนี่ย รถคุณจะไปเจอเจ้าของที่ดีนะ มาด้านนี้กันต่อ ก็สำหรับด้านนี้ก็สภาพดี สะอาด แปลกมากด้านนี้ก็บ้านนี้ก็ดูดีนะขนาดเป็นด้านฝั่งคนขับ เขาดูแลรถดีจริงๆ โครเมียมรอยขีดข่วนไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีแตกหัก แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยครบไม่มีแตกหักแล้วก็ที่สำคัญนุช รอยเขาเรียกว่าอะไรความเลือนลางของตัวอักษรอะไรต่างๆไม่มียังอยู่ครบ สภาพตรงนี้ดีช่องใส่เหรียญดีมีตำหนิตรงนี้ที่มีรอยขนแมว นะตรงนี้ไม่มีแตกหักไม่มีฉีกขาดดีดีดี ใส่แก้วดีมากลำโพงไม่มีแตกหักเลย แล้วก็เชิงบันไดสภาพดี เบาะคนนั่งคนขับเนี่ยสภาพดีปีกไม่ล้มหนังไม่มีฉีกขาดเลย โอเคแล้วก็พวงมาลัย พวงมาลัยก็สภาพดีเหมือนกัน มัลติฟังก์ชัน แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะ แล้วก็มาที่ช่องแอร์ ช่องแอร์ก็สภาพดี สภาพดีมากช่องแอร์ ไม่มีแตกหัก แม้กระทั่งช่องตรงนี้ก็ไม่มีแตกหัก แล้วก็ระบบกระจกไฟฟ้ายังอยู่ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน ยิ่งอเมร่านะ อยากให้เสร็จเร็วๆเลย วันนี้ได้ข่าวว่าจะเสร็จแล้ว อยากให้ทุกคนได้เห็นมากอเมร่าเนี่ย เรามาดูอะไรกันก่อนดี ฝาเครื่อง ฝาเครื่องเนี่ยลงน้ำยามาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็ดออกให้ให้เห็นว่าจริงๆเป็นยังไง แต่จากการที่ลูดดูแล้วเนี่ย ข้างในก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็คือลงน้ำยามาตั้งแต่ลูกค้าเก่าแล้วนะฮะ อันนี้จะแต่งได้ มีตรงนี้มีตำหนิที่มีรอยนะ นอกนั้นก็ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกเลย แล้วก็มีพลาสติกอะไรเงี้ย สภาพดี ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะหามาใส่ให้นะครับ หายไป อ่ารอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบอยู่เลย ตามจุดต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลยนะครับ สภาพห้องเครื่องใช้ได้นะฮะ ก็คือเปิดมาเนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนล้อแม็ก ล้อแม็กมาแล้ว แต่ว่าล้อแม็กไม่ใช่ล้อที่ขนาดใหญ่มากไปนะฮะ การนั่งการอะไรต่างๆเนี่ยสภาพยังดีอยู่ ยังเป๊ะอยู่ เราทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ ช่วงล่างอะไรเงี้ยเป๊ะมากสำหรับคันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นรถใหม่ที่ผมอยากจะแนะนำว่าสำหรับนักศึกษาคนไหนที่จำเป็นจะต้องใช้รถเนี่ยก็ลองมาดูกันเอานะครับ เดี๋ยวพี่จะดูให้นะฮะ แต่ถ้าใครบ้านอยู่ใกล้ขี่จักรยานไปได้ หรือว่าอยู่หอก็อย่าไปใช้เลยนะครับ เปลืองเงินเก็บเงินไว้เข้าร้านเกมไว้ซื้อขนมไว้ทำอะไรสนุกสนุกดีกว่านะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่มีครอบครัวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นครอบครัวใหม่เนี่ยอยากได้รถก็มาดูเอานะครับ คุณอาจจะมีรถที่บ้านที่ปีเก่าแล้วอยากจะเปลี่ยนผมก็ยินดีรับนะครับ เอามาได้เลย หรือใครจะเอามาเป็นเงินดาวลองมาดูกันครับว่าได้หรือไม่ได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็สำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องราคากัน ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนก็ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย แต่ใครจะเอา สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง ก็ได้หมด แล้วก็คันนี้ฟรีดาว ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มๆให้นะ ทุกคนถ้าใครฟังมาถึงจุดเนี้ย ผมว่าจะขอพูดเรื่องบริการของทางเต็นท์ให้มันแน่นๆกว่านี้หน่อย ผมอยากให้ลูกค้าได้รู้จริง ไม่ใช่แค่รู้ว่ามีบริการแต่ไม่มีใครเคยเข้ามาใช้เลย มันเสียสิทธิ์ของคุณเข้าใจปะสำหรับใครสนใจคันนี้ก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี at sign wgy ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็สนใจรถเนี่ยมาเลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเหมือนเดือนกุมภานี้นะครับ ใครสมมุติคุณอาจจะเป็นนักศึกษาหรือคุณทำงานบริษัทคุณแอบชอบใครเนี่ยคุณพาเขามาเลย แล้วมากระซิบบอกผมก็ได้ ผมจะลดให้ไปเลย เจ็ดพัน บาท โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องรู้ก็ได้ คุณจะแอบชอบไปตลอดชีวิตก็ได้ แต่คำแนะนำของผมก็คือรีบบอกเขาซะนะครับ ก่อนที่เขาจะไปมีคนอื่นนะฮะโอเค สุดท้ายก่อนจากไปก็มาพูดเรื่องบริการหลังการขายของดีพรรณรัตน์กันดีกว่านะ บริการของเราเนี่ย สมมุติใครที่อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซื้อน้ำมันมาเอามาให้เราเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าแรง เปลี่ยนสายพาน ดูแลเครื่อง ดูแลเกียร์ ดูแลช่วงล่าง เอามาหาเราจ่ายแค่ค่าอะไหล่ตามบิลนะ ฟรีค่าแรงนะครับ แต่ต้องโทรมานัดเราก่อน แล้วพวกบริการแบบนี้ไม่มีวันหมดอายุนะ ไม่มีแค่ปีสองปี จนกว่าคุณจะเอารถไปขายให้คนอื่น แต่ถ้าคุณมอบให้ทายาทของคุณลูกจริงๆของคุณเนี่ย เราดูแลลูกคุณต่อนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ คุณอาจจะใช้รถได้ระยะหนึ่ง แต่คุณเกิดอุบัติเหตุทำให้คุณจะต้องขายรถเนี่ยหรือผ่อนต่อไม่ไหว อย่าปล่อยให้ล่าช้านะ รีบโทรมาปรึกษาเรา เรามีทางออกให้คุณ ต่อให้คุณซื้อรถผ่านไปแล้ว สองสาม ปี สิบ ปีเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาต้องขายรถ หรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับระบบเอกสารเนี่ย คุณโทรหาเราได้เลย ไม่มีบริการแบบต้องจ่ายเงินฟรี ฟรีตลอด ใครที่ใช้ไปสักพักแล้วเบื่อเนี่ย คุณสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้ ไม่ต้องกังวล เรายินดีรับซื้อคืน แล้วคุณจะเอาเงินไปซื้อที่อื่นก็ได้ หรือคุณจะเอามาเปลี่ยนกับเราที่เต็นท์ก็ได้ แล้วก็มีบริการรถเสียไม่ว่าจังหวัดไหนเนี่ย จะมีรถยกไปยกให้คุณ แต่ถ้าภูเก็ตมากรุงเทพข้ามจังหวัดอย่างเงี้ย คุณต้องเสียค่าแรง แต่ถ้ายกภายในจังหวัดฟรีไปเลยหนึ่งปีเต็มๆ แล้วถ้าเกิดใครบ้านอยู่ต่างจังหวัดรถเสีย เราจะหาช่างแถวนั้นไปบริการคุณถึงบ้านนะหนึ่งปีเต็มๆ คุณลืมกุญแจรถไว้ใช่ไหม เราจะไปหาคุณถึงที่หนึ่งปีเต็มๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าบริการไอ้ฉุกเฉินเนี่ยหมดอ่ะ คุณยังมีบริการของดีพรรณรัตน์อยู่นะ คุณเข้ามาที่เต็นท์ได้เลย ไม่เอาค่าแรงใดๆทั้งสิ้น ฟรีค่าแรงไม่ว่าคุณจะทำอะไรจ่ายแค่ค่าอะไหล่พอนะครับ นิดๆหน่อยๆเราช่วยกัน ก็ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ใครมาดูรถแล้วอยากจะให้ทำอะไรเพิ่ม คุณก็บอกมาแล้วกัน แต่ถามว่าผมอยากทำอะไรเพิ่มไหม ผมไม่อยากทำอะไรเพิ่มให้อีกแล้ว ผมอยากให้เขาธรรมชาติแบบนี้ไป เพราะผมรู้สึกว่าแบบนี้โอเคสุดแล้ว สีเสือตัวถังอะไรเนี่ย มันเดิมๆแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่า อยากจะให้คุณใช้ไปแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับเดือนกุมภานี้นะครับ ส่วนใครที่ได้ไปบอกชอบแล้วก็มาบอกผลกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าสมหวังหรือไม่สมหวังนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ